ศูนย์อำนวยการประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ทางด้านการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียนเมืองพัทยาครับนายธินภัทรปัญจมหาราบเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำเยาวชนและเครือข่ายกิจกรรมให้ความรู้ทางด้านการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ซึ่งเป็นโครงการที่ศูนย์อำนวยการประสานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชนจังหวัดชลบุรีจัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำขยายเครือข่ายให้มีความเข้มแข็งสามารถขับเคลื่อนงานได้อย่างต่อเนื่องและให้เยาวชนรู้จักการทำงานเป็นทีมตลอดจนเกิดความสามัคคีนำความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรมไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและให้เยาวชนผู้เข้าอบรมนั้นเป็นคณะทำงานและร่วมดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคชลบุรี เยาวชนนะครับได้มีการเรียนรู้รูปแบบในการทำงานป้องกันและแก้ไขปัญหาในพื้นที่โดยมีนักเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษารวมทั้งหมด 7 โรงเรียนจำนวน 85 คนเข้าร่วมโครงการ